คุณรู้ไหมว่า dialogue ในหนังยอดมนุษย์ที่เป็นเรื่องของข้อมูลการฉาย ซึ่งเป็นข้อมูลการฉายในประเทศญี่ปุ่นอะเมื่อเข้ามาฉายในบ้านเราอะก็ต้องปรับ dialogue ตรงนี้ให้เป็นข้อมูลการฉายในบ้านเราด้วย ไม่งั้นคนดูไทยงงตายเลย ยกตัวอย่างเรื่องแรกนะฮะเซนไคเจอร์ The Movie ที่ตอนท้ายไคโตะพูดว่า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมเป็นต้นไป ก็พร้อมลุยสุดขีดเต็มพลัง ซึ่งวันที่ เจ็ด มีนาคมอ่ะก็เป็นวันฉายเซนไคเจอร์ตอนแรกในญี่ปุ่นฮะ พากย์ไทยก็เลยปรับตรงคำว่าวันที่ เจ็ด มีนาคมให้เป็นวันที่พวกเราได้มาพบกับทุกคนแทน เรื่องที่ สอง สุดยอดการประชุมแห่งประวัติศาสตร์ฮะที่มีทั้ง ดี เค Legend เซนไคเซอร์โกไคเรสแล้วก็โกจูวูฟที่เซนไคเซอร์ได้พูดว่าซีรีส์โกจูเจอร์กำลังจะฉายทางช่องทีวีอาซาฮีและช่องในเครือ ซึ่งก็เป็นช่องทีวีในญี่ปุ่นฮะ พอเป็นพากย์ไทยก็เลยปรับเป็นทางช่องแอปแดงเซนไตการ์ตูนคลับแทน และอีกเรื่องฮะ Geats Extra Tycoon Shinobi ฮะที่ฉากหลัง End Credit อะจะมีบทสนทนาประมาณว่าซีรีส์ชิโนบิรับชมได้ที่แอป ที ที เอฟ ซี ซึ่งมันก็เป็นแอปที่ดูได้แค่ในญี่ปุ่นนะ พากย์ไทยก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อแอปที่ดูได้ในไทยแทนฮะ ซึ่งมันก็มีตั้ง สอง แอปแน่ นั่นก็คือแอปแดง Dex Club และ Flixer ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ บทพากย์ในแต่ละแอปจะไม่เหมือนกันฮะ ถ้าดูจากไหน dialogue ตรงนั้นก็จะเป็นชื่อแอปนั้นเลย โคตรเจ๋งอะฮะ